เผลอกดโดนตัวอีโมจิต้องการลบทำยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาลบอิโมจิบนแชท Messenger กัน โดยปกตินะคะ บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปกดอิโมจิแบบนี้แบบนู้นแบบนี้นะคะ แล้วหากเราต้องการที่จะยกเลิกเนี่ย จะต้องทำยังไง อันดับแรกง่ายๆ ก็ให้เราเข้ามาที่แชทแชทนั้นที่เราเผลอกดไปโดนอิโมจิตัวนั้น จากนั้นให้เรากดค้างแบบนี้ไปที่ประโยคนั้นๆที่มีอิโมจิอยู่ และก็กดไปที่อิโมจิตัวนั้นที่ตรงกับที่เราเผลอกดปึ๊บหนึ่งที นี่นะคะ อิโมจิก็จะหายไป ถือว่าเป็นการลบไปเรียบร้อยแล้ว และนี่นะคะก็เป็นวิธีการลบอิโมจิบนแชท Messenger หรือว่ายกเลิกการส่งนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ